ขอบตา
หลังจากที่เราเซ็ตคิ้วแล้วใช่ไหมคะ เราจะเอาดินสอสีดำ เขียนขอบตา ขอบตารอบนี้ตัวเองดูนะ มันจะเขียนเหมือนกับเข้ามาข้างในเต็มตาเลยอะค่ะ ไม่ต้องเขียนครึ่งตานะ เขียนไล่มาเบาๆ แต่ว่าสิ่งนี้ของตัวดินสอมันจะเข้มที่หางใหญ่ที่หาง แล้วค่อยๆเล็กหรืออ่อนที่หัว หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้อายแชโดว์เป็นโทนสีน้ำตาล ล็อกตัวดินสอสีดำ ดินสอแขกอะค่ะ โดยปกติอย่าใช้ตัวเดียวเพียวๆ เพราะมันมีน้ำมัน เวลาที่เราใช้บางทีมันจะมีการละลายลงมาใต้ตาที่เขาเรียกว่าเลอะเป็นเบ้าเป็นขอบ
สว่าง
ต้องใช้อายแชโดว์อะค่ะ เป็นตัวล็อก ล็อกแบบ V shape เมื่อวานจำได้ไหม จำเมื่อวานขอบตาล่างได้ไหม ขอบตาล่างจะมีสีอ่อนกับสีเข้ม นะคะทำแบบเมื่อวาน
น้ำน้ำ น้ำเจียสีเข้ม
ขอน้ำหน่อย ขอน้ำเปล่านิดนึง
เปล่านี่
อันนี้เรียนวิชาเพ้นผ้าบาติกมาเป็นขวดแบนเลยนะห้องสาวเข้าไปคนเดียวไม่มา หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วเราจะมาติดขนตาปลอม
ตาตา
ขนตาปลอม เวลาที่เราติดตัวเราเอง เราจะต้องเขียนอายไลเนอร์ก่อน
ฮะ อ๋อเหมือนกันเหมือนที่เราเกลี่ยข้างล่างเกลี่ยขอบตาเกลี่ยสีเข้มเฉยๆไม่เกลี่ยเฉยเกลี่ยหูห่างเฉยๆแต่ตรงเนี้ยขอบเนี้ยให้มันชิดกันนิดนึง เหมือนหน้ากลางวันน่ะเหมือนหน้ากลางวันทำงาน
เอาอายไลเนอร์ใส่ไปก่อนนะออฟ ใส่อายไลเนอร์ไปก่อน
อะไรนะ
เขียนอายไลเนอร์แบบที่เหมาะกับเรา นึกออกไหมคะ วันนี้ขออย่างเก่งแบบ1กับแบบ2อย่าใส่แบบ3นะลูกนะ ถ้าแบบที่เหมาะกับเราคือแบบ3หนูก็อย่าใส่นะ เดี๋ยวมันเป็นเจ้าสาวเปรี้ยว เอาแค่1หรือ2พอ
แต่สาวไม่ต้องแต่งงานหนีตามไปเลย
แบบที่ 3ไม่ต้อง
<laughs> ต้องแต่งงานหนีตามไปเลยแล้วกัน
เวลาที่เขียนอายไลเนอร์เนี่ย เราอาจจะเขียนใหญ่กว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าเวลาที่เราติดขนตาปลอมไปแล้วอะค่ะ ขอบของขนตามันจะไปทับอายไลเนอร์ เข้าใจไหมคะ เจงต้องเขียนอายไลเนอร์ให้หนา ถ้าเขียนอายไลเนอร์บาง ติดขนตาไปมันจะไม่เห็นอะไรเลย แต่ถ้าเป็นหน้าเราเนี่ย เราไปติดขนตาปลอมก่อนแล้วเขียนอายไลเนอร์ทีหลัง มันก็เขียนไม่ได้ เพราะขนตาปลอมมันค้ำ นะคะ หลังจากที่เขียนอายไลเนอร์แล้ว อย่าดัดขนตาตัวเองเด็ดขาด ไม่งั้นขนตาจริงมันจะชี้ดันกับขนตาปลอม ทำให้ติดขนตาปลอมไม่สนิท ทำไมไปแกล้งน้องมันวะ
นะ
มันสวยเกินเลยแกล้งมัน
ใช่มันก็โดนสองคำไม่เป็นไร
อ่ะ เอาขนตาปลอมกับกาวมา ใครคิดว่าจะแต่งหน้าไม่เสร็จยังไม่ต้องทำให้เสร็จตัวเองก็เบรกไปทานข้าวเลยนึกออกปะสมมตินะเราคิดว่าเฮ้ยเที่ยงไม่เสร็จแน่เลยครูก็ไม่อยู่กินข้าวก็ไม่ได้เงี้ยก็อย่าเพิ่งติดขนตาสมมติเจนได้แค่เนี้ยก็ชวนเพื่อนเบรกไปกินข้าวแล้วก็กลับมาทำงานต่อ ดูเวลาดีๆบริหารเวลาดีๆนะคะเพราะนี่มัน11กว่าแล้ว เวลาใช้กาวติดขนตาเนี่ยพยายามอย่าเอากาวไปเทใส่ในขนตาแต่ถ้าตัวเองมีเป็นแปรงก็ใช้แปรงทาได้หรือว่าใส่หลังมือแบบนี้นะคะอย่าหยอดกาวไปในขนตาเด็ดขาดไม่งั้นกาวมันจะเยอะ
ขนตานี่ใช้หนาขึ้นมาหน่อย
อะไรนะจ๊ะ
ขนตานี่ไม่ใช้แบบธรรมชาติ
ขนตาเนี่ยถ้าเรามีแบบที่สองก็คือหนาใช้แบบที่หนาหนาอีกหน่อยนึงนะ
อย่าหนามากอย่าหนา
แต่ถ้าใครยังไม่มีก็แบบเมื่อวานได้ค่ะ พอเราติดขนตาปลอมไปแล้วอะค่ะรอให้กาวมันแห้งแป๊บหนึ่งแล้วเราถึงจะมาปัดมัสคาร่า
ต้องดัดขนตาไหม
ก็นี่ไงจะปัดมัสคาร่านี่ไงคะ
อ๋อ
ที่เราปัดมัสคาร่าเพื่อให้ขนตาจริงอะมันไปชิดกับขนตาปลอม
โดยที่ไม่ต้องดัดเลยค่ะอาจารย์
ปัดขึ้นไปไงปัดขึ้นไปให้มันเกาะขนตา
ก็คือแปลว่าไม่ต้องดัดขนตาแล้วปัดมาสคาร่า
ไม่ดัดไม่ดัดไม่ดัด หลังจากนั้นเราค่อยมาปัดแก้มนะคะปัดแก้มก็ยังเป็นแบบเดิมก็คือเอาตัวแป้งเค้กอะค่ะลงไปก่อน ลายแป้งเค้กลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยไฮไลท์สีขาวด้านนะคะในส่วนที่เป็นไฮไลท์ ปัดแก้มก็เป็นรูปตัว C แต่แก้มวันนี้เราต้องปัดทั้งโทนส้มและโทนชมพูสรุปก็คือมีแก้มกี่สีปัดหมดเลย ปัดเป็นรูปตัว C นะคะ อย่าเร็วมากเพราะมองไม่เป็น เดี๋ยวฉันจะดีดเธอบอกให้ปัดเป็น C C ช้าๆ เสียงก็เข้าไปเป็นหลักฐานว่าครูดีดนักเรียน
ถูก
ลง
อาจารย์พูดอะไรไปออกมาหมดอ่ะ
ลง YouTube
ร้ายจังดีดด้วย
โอเคเดี๋ยวดูดให้
ใช่ไหม
แบบตู้
ดีด
จริงลง
ตู้เนี้ยพูดแล้วแบบดูดเสียงอะไรเงี้ยเซนเซอร์
ต้องลงแนวตามแนวนะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องลงเลยลง
หลังจากนั้นทาปาก วันนี้ปากต้องเป็นสีโอรส โอรสก็คือส้มกับชมพูผสมกัน ห้ามทาปากแดง ทาปากส้มเฉยๆก็ไม่ให้ ชมพูก็ไม่เอา ตัวเองดูนะ ส้มกับชมพูผสม ปากก็มีครึ่งเดียวนะ เพราะว่าอันเนี้ยจ่ายตังค์เขาแค่มัดจำ
เราลองดูเทียบกับนี้ได้ป่ะ ลองสีก่อน ลองผสมสี อ่ะแค่นี้แหละครับครึ่งเดียว
จะไม่จ่ายเงินเขาหมดจริงๆเหรอ
มันสว่างแล้ว อ่ะแค่นี้แหละ
พี่ป๊อกก็แต่งงานครึ่งเดียวให้เท่ดี
ก็มันใช่มัดจำก็ไปครึ่ง
อ่ะ